สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องด่วนสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจนะ สร้างพลังบวกก็พอ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องด่วนสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Death แปดไม้เท้านะคะ Ace of Swords Page of Cups Empress Strength Sun นะคะ King of Wands เก้าเหรียญ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศ Innocent เป็นราศีนะที่จะได้เคลียร์อะไรที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะ หรือมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างนะ จบจากสิ่งที่มันไม่เหมาะสมกับเรา สิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายนะ เพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะ เหมือนเราต้องเคลียร์อะไรที่มันไม่ดีออกไปก่อน แล้วก็จะดึงดูดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะ บางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแปลง หรือมีการพัฒนาในการทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็ได้ หรือไพ่กำลังสื่อว่าอะไรแบบเดิมๆ มันไม่สามารถจะทำให้สำเร็จแล้วก็ได้นะคะ บางทีการใช้วิธีแบบใหม่นั่นแหละ ที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานนะ ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตก็ได้นะ ก็ต้องคิดนอกกรอบบ้างนะ หรือต้องมีการดัดแปลงนะ หรือเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันดูล้าสมัยนะคะ หรือสิ่งที่มันดูอาจจะดูเก่าหรือโบราณนะ อาจจะต้องมีการรีโนเวทหรือปรับปรุงให้มันเข้ากับยุคสมัยเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็เป็นดวงที่จะได้พัฒนาเติบโตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะ เมื่อเราเคลียร์อะไรที่มันไม่ดีออกไปนะคะ ก็จะมีเรื่องดีๆ หรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นด้วยนะ มีดวงที่จะเติบโตก้าวหน้าในสายอาชีพที่คุณทำอยู่ ได้เจองานที่ดี เจองานที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นนะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะทำงานที่ มันไม่ตอบโจทย์ไม่เติบโตก้าวหน้านะคะ แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้เจองานที่มันเหมาะสมนะกับตัวเรามากขึ้น แล้วเราจะเจอได้อย่างไรนะก็มาจากการที่เราลงมือทำนั่นแหละนะคะนะการลงมือทำมันจะทำให้เราได้รับโอกาสนะการหาอะไรใหม่ๆทำการศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองนั่นแหละที่จะทำให้คุณเจอในสิ่งที่ใช่นะเจออาชีพที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังหรือได้จับธุรกิจที่มันถูกโฉลกกับเราก็ได้นะทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะชีวิตของคุณมีดวงของความสำเร็จเกิดขึ้นแต่มันก็มาจาก ความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจไม่มีอะไรจะได้มาอย่างง่ายๆนะต้องลงมือทำต้องเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ผลตอบแทนที่ได้รับนะมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยนะที่เรา ต้องเสียไปนะคะก็เป็นสิ่ง ล้ำค่านะที่คุณจะได้รับมันอาจจะเป็นรางวัลแห่งความขยันนะคะรางวัลของความสำเร็จนะที่ คุณได้เพียรพยายามทำในสิ่งที่ตั้งใจให้ประสบความสำเร็จได้นะคะใครที่ทำอาชีพ ที่ต้องใช้ความกล้าหาญนะอาชีพต้องบุกต้องลุยทหารตำรวจนะคะเป็นอาสาสมัครก็ได้นะหรือทำงานที่ต้องช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนที่เขาลำบากนะคะก็จะได้รับคำชื่นชมได้รับคำสรรเสริญได้รับกำลังใจที่ดีหรือเราอาจจะกำลังรู้สึกแย่ๆอยู่ก็จะได้รับเหมือนเป็น แรงบันดาลใจที่ดีก็ได้นะหรือมีคนมาปลุกเร้าทำให้เราเหมือนมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะเนี่ยแล้วก็มีไพ่ Page of Cups ด้วยได้รับความรู้สึกดีๆมีคนมาใจดีกับเราเพิ่มมากขึ้นนะคะเหมือนสิ่งรอบตัวดูจะ support คุณส่งเสริมคุณนะตัวคุณก็ต้องผลักดันตัวเองด้วยนะถึงจะประสบความสำเร็จได้มีบุตรบริวารนะมีลูกน้องหรือมีคนที่อยู่ภายใต้ การปกครองของคุณเนี่ยก็จะ เป็นผลดีนะกับตัวคุณมากๆนะคะบางคนอาจจะมีลูกน้องนะที่คุณต้องดูแลนะการที่จะปกครองคนเยอะๆอาจจะต้องมีความ ยุติธรรมไม่ลำเอียงและก็ที่สำคัญเลยมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันด้วยก็จะทำให้การทำงานประสบความสำเร็จได้ดีมากๆคืองานบางงานเนี่ย เราไม่สามารถทำเพียงลำพังได้อาจจะต้องไปขอความร่วมไม้ร่วมมือนะต้องมีทีมงานดีมีลูกน้องดีถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะรวมถึงคนที่มีอายุน้อยกว่าเราก็อาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้ด้วยเช่นกันหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักอาจจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้ที่มีความแตกต่างทางด้านอายุนะคะหรือความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนา อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ แต่ว่าความแตกต่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุหรือเชื้อชาติล้วนแล้วมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยนะ คนจะรักกันก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันได้แสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่บุพเพสันนิวาสนะกำลังจะนำพาให้คุณได้เจอรักที่ดี หรืออาจจะเป็นรักแรกรักครั้งใหม่ที่ทำให้หัวใจของคุณพองโตดูมีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะยิ่งถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะช่วงนี้ก็ดูแลใส่ใจกันดี อาจจะชดเชยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้นะหลายคู่อาจจะไม่มีเวลาให้กันนะปล่อยปละละเลยความรู้สึกกันและกัน หรืออาจจะมีปัญหากันก็เกิดขึ้นก็ได้ แต่มันก็ถึงคราวที่คุณสองคนจะปรับความเข้าใจกันนะรักกันมากขึ้นกว่าเดิม ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ถ้ามองในในแง่ดีมันก็ดีนะคะ เพราะอย่างน้อยๆมันก็เหมือนเป็นการได้พิสูจน์รักนะพิสูจน์ความจริงใจว่าต่างคนรักกันมากแค่ไหนนะหนักแน่นต่อกันเพียงพอไหมนะคะ ที่จะทำให้ความรักสามารถไปต่อกันได้ มันก็อาจจะมีบทพิสูจน์ความรักเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ก็ขอให้จับมือกันไว้ให้แน่นๆนะก็จะนำพาความรักที่ดีของคุณสองคนนะก็ไปต่อกันได้ยาวๆกันเลย บางคน ที่วางแผนแต่งงานนะก็จะได้แต่งหรือวางแผนจะมีลูกมีบุตรก็มีโอกาสที่จะได้มีด้วยนะคะเนี่ยมีไพ่ Empress นะไพ่ของของความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะแล้วก็ไพ่ Page of Cup นะคะนะบุตรบริวารที่จะให้โชคให้ลาภด้วย หรือมีดวงนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราเองนะเป็นคุณแม่คุณป้าคุณยายนะที่จะคอยช่วยเหลือคุณ support คุณ หรือเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้นะที่เป็นหัวหน้าเราเป็นผู้มีพระคุณทั้งหลายนะคะที่จะช่วยเหลือคุณ support คุณโปรโมทคุณนะให้มีความเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีไพ่นะแห่งชัยชนะนะแล้วก็ความสมหวังทั้งสองใบเลย ชีวิตของคุณอาจจะมีเรื่องของการแข่งขัน การวิ่งเต้นต่อสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะมาครอบครอง ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะะบางคนอาจจะมีเรื่องของการแข่งขันสร้างผลงานในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเรียนก็ได้นะการแข่งขันกีฬาการแข่งขันประกวดอะไรก็ตามนะคะถ้าเราฝึกฝนนะมาดีวางแผนมาดีมีความขยันเพียรพยายามคุณก็จะได้คว้าชัยชนะได้คว้าความสำเร็จมาครอบครองแข่งอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะชนะนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาด้วยนะคะแล้วก็โดดเด่นนะเรื่องของต่างประเทศเรื่องของการเดินทางยิ่งถ้าใครทำงานที่ต้องโคงานกับต่างชาติต่างภาษานะก็จะประสบความสำเร็จดี หรือไม่ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะใครที่มีแผนเดินทางช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้บินนะได้เดินทางอย่างแน่นอนที่จะเป็นการเดินทางที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นบางคนหอบความหวังนะคะหอบความตั้งใจนะเพื่อไปทำเป้าหมายไปทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จนะสุดท้ายแล้วถ้าคุณมีความใจสู้ไม่ยอมแพ้คุณก็จะหอบความสำเร็จนะหอบชัยชนะนะกลับมาให้คนในครอบครัวได้สร้างความภาคภูมิใจก็ได้นะเนี่ยมีไพ่ King of Wands ด้วยนะคะความสำเร็จที่คุณหอบกลับมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจนะอาจจะเดินทางไป เจรจาเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลประโยชน์ใดๆก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะเนี่ยเพราะว่ามีไพ่แห่งความสำเร็จความสมหวังอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะถ้าเรามีความเพียรพยายามมีความตั้งใจมันเป็นไปได้เสมอเลยนะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะมีไพ่เก้าเหรียญนะคะความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือลาภผลที่คุณจะได้รับนะมีลาภผลจากเพื่อนฝูงจากครอบครัวอ่าแล้วก็จากเรื่องของการทำงานที่คุณทำอยู่หรือไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆของคุณนั่นแหละที่มันจะก่อเกิดเป็นรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะมีโอกาสได้เจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะหรือการทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้แหละที่มันจะทำให้มีเงินมีทองเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะการเงินค่อนข้างคล่องตัวดีมากขึ้นกว่าเดิมแต่ก็นะอย่าเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวยังไงก็มีสติให้มากๆนะคะอะไรที่มันไม่จำเป็นนะเราก็ต้องหักห้ามใจบ้างเพราะว่าอาจจะมีแบบกิเลสความอยากได้อยากมีนะถ้ามันเป็นสิ่งจำเป็นก็นะซื้อได้เพื่ออาจจะนำมาสร้างประโยชน์นำมาต่อยอดให้มีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นก็ได้แต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะอยากได้เพราะเพราะความอยากได้มากกว่าอาจจะแบบอยากมีเหมือนคนอื่นเขานะคะแต่พอซื้อมาก็อาจจะทำให้รู้สึกเสียดายเงินนะก็ต้องฉุดคิดให้มากขึ้นจะควักเงินจ่ายอะไรออกไปก็อาจจะต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะแล้วก็ปิดท้ายนะด้วยไพ่อ่า Innocent นะคะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะมีสัมมาคารวะใบมาลาไหว้กับคนที่มีวุฒิภาวะนะหรือมีอาอายุมากกว่าเรานะคะเนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตนของเรานี่แหละที่จะสร้างเสน่ห์ทำให้เราไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาเราก็จะมอบโอกาสดีๆให้กับเราด้วยนะคะนะการที่เราเก่งนะเรามีความสามารถ แต่ถ้าเราแสดงความแข็งกร้าวแสดงความแบบอีโก้สูงเกินไปมันก็อาจจะ ทำให้ไม่เป็นผลดีกับตัวคุณก็ได้นะเราเก่งเรามีความสามารถไม่จำเป็นว่าจะต้องโอ้อวดนะคะนะการนอบน้อมนะถ่อมตนนั่นแหละที่มันจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะอยู่ด้วยกันไปนานๆสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ